ทุกสิ่งในชีวิตคือการสั่นสะเทือน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะเคยกล่าวไว้ว่าทุกสิ่งในชีวิตคือการสั่นสะเทือน การบอกว่าทุกอย่างสั่นสะเทือนในระดับพื้นฐาน ที่สุดหมายความว่าอย่างไร ทุกสิ่งในจักรวาลทุกอะตอมทุกเซลล์ทุกดาว และแม้แต่ความคิดและความรู้สึกของเราก็อยู่ในสภาวะของการเคลื่อนไหวค่ะ การเคลื่อนไหวนี้สร้างพลังงานหรือการสั่นสะเทือนเมื่อสสารสั่นสะเทือน มันจะผลิตพลังงานและพลังงานนี้จะปรากฏโลกทางกายภาพค่ะ ที่เราเห็นสัมผัสและสัมผัสแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนแข็งก็ยังสั่นสะเทือน แม้ว่าในความถี่ที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ ความคิด อารมณ์ ทัศนคติของคุณล้วนมีการสั่นสะเทือนค่ะ เฉพาะที่มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคุณ หากคุณสร้างความคิดและอารมณ์ในเชิงบวก คุณจะสร้างสั่นสะเทือนในเชิงบวกค่ะ ที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ กฎแห่งแรงดึงดูด คุณอาจเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่า อยู่บนหลักการนี้เช่นเดียวกับการดึงดูด เช่นการสั่นสะเทือนสูงสุด ดึงดูดผลลัพธ์ในเชิงบวก และสั่นสะเทือนต่ำดึงดูดสิ่งที่เป็นลบค่ะ ครูทาร่า